สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยฝนกันนะคะ หน่วยฝน แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฝนนะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันนะคะ ฝนเพลงฝนเทลงมาค่ะ เด็กๆสามารถเต้นตามร้องตามได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเพลงเพราะไหมคะ ต่อไปเป็นเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฝนกันนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ป้องกันฝนนะคะ อุปกรณ์ป้องกันฝนก็มีร่มนะคะ เวลานักเรียนออกไป ตากฝนนักเรียนต้องกางร่มไปนะคะ เวลาไปไหนมาไหนก็ใช้ร่มกางไปนะคะ ต่อไปนะคะ เสื้อกันฝนค่ะ หรือนักเรียนออกไปข้างนอกนักเรียนใส่เสื้อกันฝนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีร่มนะคะ ต่อไปสัตว์ที่อันตรายในหน้าฝนนะคะ เด็กๆคะ หน้าฝนมีสัตว์ที่อันตราย ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะมีงูนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเห็นบ้างนะคะ มันมีอีกหลายอย่างนะคะ ก็จะมีงู มีตะขาบนะคะ เป็นสัตว์มีพิษทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเด็กๆออกจากบ้านหรืออยู่เดินอยู่บริเวณบ้านให้ระวังสัตว์พวกนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของฝนนะคะ ประโยชน์ของฝนก็ทำให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นใบงานท้ายหน่วยนะคะ ใบงานท้ายหน่วยก็ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นรอยปะ เส้นเฉียงคือเส้นของฝนตกนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ทีละเส้นละเส้น พอเสร็จแล้วก็ระบายสีก้อนเมฆกับ เด็กผู้หญิงถือร่มนี่ให้สวยงามนะคะ ส่วนใบงานใบที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ลากเส้นตามรอยปะก้อนเมฆกับลุงกินน้ำนะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้วไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ ต่อไปจะได้ลุ้นกันนะคะว่าคลิปหน้าเป็นหน่วยอะไรเอ่ย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย